คนหลายๆเด้อค่ะเด้อมาส่งกำลังใจให้ยายเนาะ ยายก็ประมาณว่า บ่ใครมี <laughs> ก็ยามเฮาอันนี้เฮาก็มีความรู้สึกนั่นเนาะก็ดี การที่เฮาไปอยู่ในแวดล้อม คนมีฝันเพิ่นบ่ได้เฮ็ด เพิ่นบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพคือเฮาดอกค่ะชีวิตเพิ่นมีความสุขเนาะ อยากกินหยังของที่เฮามักมันอยู่แต่บ้านนอกอะนะ <laughs> โบราณแหน่จักหน่อยก็เลย เห็นความที่เวลาอันนี้ค่ะก็เลยรับมีดไปนำเนาะเพราะว่าเฮาได้ไล่แบบอันนี้นะเวลาก็ลดดีดี บัดมื้อ เป็นคนมีคุณภาพว่าเถาะ <laughs> ยายว่าประสบการณ์นี่มันเฮ็ดให้คน เกิดเป็นบ่เงิน <laughs> ดีใจนำดีใจนำอยู่ปานนั้นล่ะอยู่เอาจนรู้สึกว่าเป็นตาคือบ่ <laughs> ดีใจนะยายก็ดีใจกำลังพูดพื้นเธออยู่ <laughs> กำลังพูดพื้น คิดอะไรได้หลายอย่างจ้า โอ้แม่นค่ะแม่นการที่อยู่คนเดียวมันสิเป็นความคิดความอิหยังกันได้อยู่จั่งซี้นะ ก็มีหลายคนเด้ที่โทรมาคุยหลังไมค์กับยายนะ ให้ยายเบิ่งเนาะ <laughs> ก็มีถ้าเฮาคุยกันดู๋ๆยายก็จำอันนี้ มันเป็นความรู้สึกนั่นบ่อยากมีคนรู้จักนะ อยากหนีไปจากคนรู้จัก <laughs> โอ้ย ไกลความจริงหลาย <laughs> แต่ตอนนั้นไปขึ้นเครื่องไป มีกำไรอยู่กันอยู่คนเดียว เฮ็ดให้เฮา เห็นในมุมที่ คิดอะไรได้หลายอย่างจ้า โอ้แม่นค่ะแม่นการที่อยู่คนเดียวมันสิเป็นวิเคราะห์คน หลายๆคนหลายๆแบบ คืออย่างยายก็อยู่บ้านคนเดียวคือกัน บ่มีลูกบ่มีอ้ายว่า บางเทื่อเฮาเป็นแบบหนึ่งเขาก็มองเฮาอีกแบบหนึ่งนะคนที่ ก็ยิ่งกว่าคนแปลกหน้าอีกคันคนแปลกหลายค่ะสุวิทย์ ตอนนี้หนูอยู่ รู้สึกว่าสุวิทย์นี่อยู่เมืองนอก เป็นแคนตาลูปเป็น การทำงานของ เทคโนโลยีของเมืองนอกน่ะแหมค่ะ เวลาคือเก่าเนาะค่ะ พร้อมทั้งรับมีด ไปด้วย คนมีฝันเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอัน เพิ่นบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพคือเฮาดอกค่ะสุวิทย์เพิ่นคาดว่ามันสิเป็นสาเหตุของการ เฮ็ดให้กดไลค์บ่ได้ก็ ยังคือเก่า พู้น อยู่บ้านที่สุวิทย์อยู่เมืองที่สุวิทย์อยู่เนาะ ยายก็มีหลานชายคนหนึ่งอยู่ไปเกษตรเขาเจ้าก็สิเฮ็ดแบบบ่เมื่อยคือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะยายก็มักแบบ คือว่าเปรียบเทียบกับเจ้าของ <laughs> โอ้เป็นตาคือบ่ <laughs> เออดีใจนะยายก็ดีใจกำลังพูดพื้นเธออยู่ <laughs> กำลังพูดพื้น และอีกอย่างหนึ่ง การไปอยู่ในเมืองยายมีความรู้สึกว่ายามนอนน่ะอากาศมันก็คือจั่งมันหน่อยๆนี่ล่ะ <laughs> คือจั่งคิดบ่คือหมู่ปานใดจั่งซี้นะ <laughs> ก็ยังมีคนคิดคือยายอยู่เนาะเออดีๆ ก็เฮาเนาะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาจ้าสุวิทย์บอก สุวิทย์นี่เพิ่นเป็นเด็กนอกเด้อค่ะนี่ <laughs> ออกจ้าเอาเพื่อนมาช่วยดัน <laughs> จ้า ขอบคุณหลายๆเอาเพื่อนมาช่วยดันยาย <laughs> ใช่ก็บ่มุมบ้านเฮาดอกสำหรับยายว่า แต่ว่าก็อยากไปเที่ยวอยู่หลานชายที่ไปต่าง แดนเพิ่นก็ชวนอยู่นี่ เพราะว่ายายเฮ็ดมา 3-4 เดือนแล้วเนาะ จนทุกมื้อนี้ก็ยังคุยกันปรึกษานู่นนี่นั่นแบบ ก็แปลกที่สนิทใจกันเลยเดะ สุวิทย์สวัสดีจ้าคนมีฝันจ้ะ <laughs> มันบ่ได้ถืกร้อนถืกหนาวถืกอิหยังมันตีมันบ่ได้ถืกผ่านการตีนะ ยายก็มีความรู้สึกว่าบางเทื่อเนาะในอารมณ์บางเทื่อ ยายก็อยากไปอยู่ในแวดล้อมในคนที่เฮาบ่รู้จักกันนะบ่ถืกกินเมืองกรุง <laughs> ไปไสมาไสรถก็หลายๆว่าทีนี้ เออเป็น มันติดบ้านนอกแล้วเนาะ 2-3 มื้อมานี่ยายกดไลค์บ่ได้บ่รู้เป็นหยังเนาะค่ะยายก็บ่เข้าใจคือกัน ยายนำลบโพสต์ที่บอกว่า 32,000 หรือ 33,000 นี่ล่ะ <laughs> สุดยอดอีหลี <laughs> เอ้า ลองรถเบิ่งรถสิของรถฮอนม่วนนั่นได้ตอบคอมเมนต์กับหมู่นั่นนะ <laughs> ก็คือยายว่าล่ะสุวิทย์แบบว่า คนที่สวยเนาะ บ่ได้เปิดสร้างรายได้เหมือนกันจ้ะเพิ่งเพื่อนคลายเหงาโอ้ค่ะค่ะ สุวิทย์ไปอันอยู่ตรงนั้นบ่มีอันคนไทยเลยมันเป็นอัน บ้านเฮาเนาะ คือคนที่อันมาขายบักอึฟักทองน่ะค่ะ ยายถามเพิ่น จ้ะก็ คอมเมนต์เป็นภาษาไทยอยู่ดอก <laughs> โอ้ยบ่เชื่อบ่เชื่อถ้าอยู่7 ปี2-3 มื้อมานี่ยายกดไลค์บ่ได้บ่ฮู้เป็นหยังเนาะค่ะยายก็บ่เข้าใจคือกัน ยายนำลบโพสต์ที่แบบนี้เนาะค่ะมันก็ไปไสมาไสมันก็ยังลำบากอยู่ แต่คุมื้อนี่โอ้ยโลกมันแคบคัก อยากไปไสนำพ่อนำแม่เนาะเป็นสาว <laughs> นั่นล่ะมันสังคมมันเปลี่ยนไปเนาะค่ะก็ดีใจนำ ก็ยามเฮาอันนี้เฮาก็มีความรู้สึกนั่นเนาะก็ดี การที่เฮาไปอยู่ในแวดล้อมคน มักไผมักมัน คือยายนี่ล่ะ อัน ก็มักเฮ็ดสวนเฮ็ดอันเกษตรเพราะว่าหยังเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคันเฮามองให้เป็นน่ะนะ เพราะว่าคนแต่ละคนมันก็บ่คือกันคือยายว่านั่นล่ะ คนแต่ละคนมันก็ครับ ได้เรียนรู้ ได้แนวความคิดได้อิหยังหลายๆอย่างกับคนคนหนึ่งน่ะ คือว่ามีแต่กำไรน่ะ <laughs> มันบ่ได้ถูกร้อนถูกหนาวถูกอิหยังมันตีมันบ่ได้ถูกผ่านการตีนะ กับคนแปลกหน้านี่ บางเทื่อมันสบายกว่าอยู่กับคนคุ้นเคยเดะ เพราะว่าคนคุ้นเคยนี่บางเทื่อบ่ต้องให้เรารู้จักไผเลยจั่งซี้นะ <laughs> ไปหาเอาหมู่ทางหน้าจั่งซี้นะ ในบางอารมณ์เนาะบ่ต้องไปคุ้นเคยกับไผนะเราก็สินำกันอยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกแบบ อันนั่นเนาะ ได้เวลาเยอะ ยังค่ะเจี๊ยบยังได้อยู่เนาะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาจ้าสุวิทย์บอก สุวิทย์นี่เพิ่นเป็นเด็กนอกเด้อค่ะนี่ <laughs> เนาะค่ะแดงแม่นบ่คือว่า คนคนหนึ่งมันก็คือหนังสือเล่มหนึ่งนี่ล่ะ ที่เขามาให้เฮาได้แบบว่า บางเทื่อเฮาเป็นแบบหนึ่งเขาก็มองเฮาอีกแบบหนึ่งนะคนที่ ก็ยิ่งกว่าคนแปลกหน้าอีกคันคนแปลกเฮาได้เป็นนายตัวเองเนาะเฮาบ่ได้เป็นลูกจ้างคนอื่น เมื่อยก็ ขอบคุณมากนะคะ เป็นจั่งใดมื้อนี้อั่นเย็บผ้าได้หลายบ่ ลูกสาวเรียนได้ฮอดไสแล้ว นำกันอยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกแบบ อันนั่นเนาะ ได้เวลาเยอะ ยังค่ะเจี๊ยบยังได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าความจำยายบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะ แต่คนบางคนยายก็จำบ่ได้คือว่าเพิ่นก็บ่ค่อยเข้ามาให้เราไปรู้มาบ้านเพิ่นมาใช้กับบ้านเรา จ้ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาทักทายยายเนาะ ขอบคุณหลายๆ ยายมักเบิ่งอันเวลาที่เจ้าโพสต์อันหลายมื้อคือสมัยก่อนแล้วเนาะ ก็สบายขึ้นอยู่จ้ะ สวิตไปอยู่พุ้น ถืกกลิ่นเมืองกรุง <laughs> ไปไสมาไสรถก็หลายๆ ว่าทีนี้ โอ้ เป็น มันติดบ้านนอกแล้วเนาะ บอกบ่ถูกเนาะ มันก็เป็นความรู้สึกดี เป็นมิตรภาพที่ดีนะ มิตรภาพที่สวยงามเนาะ ยายมาพ้อ ง่อยๆ เป็น <laughs> มีหมู่ลางเทื่อก็จั่งว่าได้โทรคุยโทรหานั่นล่ะเนาะ สมมาภาพ โอ้ย ไกลความจริงหลาย <laughs> แต่ตอนนั้นไปขึ้นเครื่องไปอัน ก็คือว่าแม่นเฮาเฮ็ดไปฮอดไส เฮาก็มีกำไรแล้วนะ <laughs> มีกำไร 30,000 กว่า ตอนนี้มันลดจาก 42,000 เหลืออยู่